เป็นบอกคนสายอย่า
ทุกคนขออภัยนะอุ้ยคุณพี่ ทำไมสวยแท้พี่วานดู
เฝ้า
ทุกคน
อย่าเพิ่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายก่อนเนาะ
ตีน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  เขาจะเอาไว้เป็นโมเมนต์โอ้ยตรงนี้
ทุกคนดูไหม
เจอคือบ่ถ่าย
ป๊าด
พวกเจ้าถ่ายกับพ่อเลย
นี่นี่นี่พี่วานเปิดให้ดูหน่อยนี่ สวัสดีจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะวันเสาร์นะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนนี้9โมงกว่าเช้านะคะ นุชน่ะนัดเพื่อนนะคะ จะพากันไปเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้นุชนั่งรอเพื่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เพื่อนจะมานะคะแล้วเพื่อนก็จะพาเพื่อนมาอีก2คนนะคะ เราจะไปเช็คป่าใหญ่นะคะ ป่าใหญ่ ที่เราเคยไปนะคะ เมื่อปีที่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นป่าใหม่นะคะ เราจะเดินสำรวจป่าใหม่ด้วยเนาะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามนุชเด้อไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวความมันความเฮฮาจะเป็นยังไงก็ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะหลายแท้
เป็นบอกคนสาย
ทุกคนขออภัยนะอุ้ยคุณพี่ ทำไมสวยแท้พี่วานดู
เฝ้า
ทุกคน
เชื่อหรือยัง
นี่ ทำไมหมานแท้ฮึป๊าดดูซุ้มนี่แหม่เก็บเก็บเก็บ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายก่อนเนาะ
ตีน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  เขาจะเอาไว้เป็นโมเมนต์โอ้ยตรงนี้
ทุกคนดูไหม
เจอคือบ่ถ่าย
ป๊าด
พวกเจ้าถ่ายกับพ่อเลย
นี่นี่นี่พี่วานเปิดให้ดูหน่อยดิ โอ้ยเบิ่ง
สงสาร
งามหลายป๊าด หลังนี่อีกนี่นี่นี่
บ่เลย
ทุกคน เก็บเลย หลายปะนี่
รอด้วยรอด้วย
รอด้วยค่ะ
พี่มาไล่เจ้าส่งให้ข่อยเด้อ
เก็บขอเก็บดอกนี่หน่อยเด้อ งามๆคนเจอไม่ได้เก็บเลย
โอ้ย พี่มาไล่ก่อนหมูเลย ข่อยเก็บก่อนหมูสามดอก
งามงามงาม
พูดให้เจอพูดเก็บ20ดอกหรอกพูดอ่ะ
งามงาม
พูดอ่ะทั้งรวมไปหลาย ขอบคุณไปเด้อนี่หูบ่ ข่อยว่าเจ้ามาหาเห็นเลยเห็นว่าเหลืองอำลามอยู่เว้ยแนมมาเที่ยวนี่ตาบ่ผิดหวังเลย
สวยมากเลยพี่เอ้ย
รู้ไหมคะ
หลายขนาด
ข่อยคือบ่เห็นมาข่อยคือตาเสือเถอะเจ๊รอบักไง
ข่อยก็คือบ่เห็นเพิ่นย่างผ่านเสยแล้วเนาะ
เขายังมาทันมาทางนี้
บ่เพิ่นย่างหอยนี่เขาตัดใหม่เขาก็พากันแล่นไปฝุ่นเลย
เก็บมาเลยด้วยทางงาน
เขียนสีว่าอะไรก่อนนั่นตรงนั้นตรงนั้น
เขาว่า เบิ่งเบิ่งบรรยากาศการเก็บเห็ด
พี่มาได้
เป็นซุ่มเลยแหม
เก็บมือเดียว
เก็บมือเดียวจังไหนโต๊ะเก็บสองมือ
เก็บมือเดียวหนูค่าเฮ็ดหยาผ้าเปิดหยาหนูสร้างนี่นี่นี่แต่หยา
อย่าตีกันอย่าตีกันลูกๆเดี๋ยวเจออีกปู่เราบอก
เดี๋ยวก็ไปเจออีกหลายอยู่แหละ
เดี๋ยวก็ไปเจออีกย่างตามอีเสือดำนั่นแล้ววะ
วันนี้เราอุ้ยนี่พี่มาลายมาดูเชื้อของเห็ดไอ้ขายาวแล้ว เห็ดสมขายาว
มันมีเชื่อแล้วเนี่ย
จ้ะมาแล้วออกแล้วกำลังออกนะอู้เต็มเลยพี่มาลัย
ป๊าด
เห็ดสมขายาว
โอ้ดูเถอะ
ใส่
นี่
ป้าอย่า
เต็มเลย
แซ่บได้เห็ดตัวนี้นี่
นี่เห็ดไอ้สมน่ะขายาวน่ะ
เอาไปปลูกเถอะ
นี่น่ะ
โอ้ย
บ้านเจ้าว่าเอาไป
เต็มเลยนี่
นี่ตรงนี้
หยุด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 
นี่ นี่ เยอะแยะเลยงามจน
เพื่อมีอะไรอยู่
โอ้ยขากนะ
เฮ็ดสูตรพี่อันน่ะบ่วะ เฮ็ดสูตรปลาล่ำบ่วะ โอ้ยคนบ่คนอยู่เหยียบโอ้ผู้บ่าวมาตัดใหม่บ่เห็นบ่
เขาบ่เฮ็ดเขาบ่รู้จัก
ก็ว่าสิบอกเมียกูมาเก็บมื้ออื่นนี่แหละ
บ่แม่นเขาบ่รู้จัก
ท่านว่าสิบอกเมียกูมาเก็บมื้ออื่นนี่แหละมาหอดเมียศูนย์ให้บอกตัวกู มึงบอกกิ๊กมาเก็บไปแม่นวะ
ดูมันอยู่ใต้หญ้า
พี่ฟังทั้งพี่บักลาย
นี่ นี่
ตั้งผีมาไล่แม่มาเก็บไก่ได้หรอกสั่งเรา
อ่า
มาเก็บไปผม เข้าข้าเปิดแต่หยาอยู่ได้บักไหลเลย
โอ้ยเบิ่งดู
โอ้ความภูมิใจค่ะ
โอ้ผีมาไล่เจ้าอย่าเห็นหน่อยนะตามตาเขาได้ เขาได้บ่ทุกคนเนาะเนี่ยโมเมนต์ ผีมาไล่
เจ้าไม่ได้สิเห็นหง นะ
ตอนนี้ตูนสาทักแล้วจะลม
เนี่ยเนี่ย
มัน
นี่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 
อุ้ยงามมากเลยเนาะพี่เนาะ
บ่แม่นข่อยเฮ็ด
เออ
งามงามเนาะเฮ็ดเนี่ยน่ะ
ข่อยตกหมดแล้วบ่เดี๋ยวค่อยไปดูก่อนเด้อ
คนงามเก็บ
งามหลายพี่มาได้มาให้เบิ้งนะ
ห่าน
อุ้ยป๊าดงาม
เดี๋ยวพี่ไปโจะก่อนเด้อเฮ็ดพี่พกมันแล้ววะ
คนงามเก็บคนงาม
<laughs> คนลม เหลืองมาเลยค่ะทุกคนดอกใหญ่ใหญ่ดู
พี่ก็ว่าสิมาอยู่ตาบ่ได้ว่าเห็นเห็ดเด้
ดอกใหญ่คัก ดอกงามคักทุกคน
คนละดอก
เก็บเลย
เอาคนละดอก
คนละดอกเก็บเลยนี่ดอกงาม
อุ้ยดอกใหญ่แท้
เอาคนละดอกเอาดอกนี่จ้า
ๆ เก็บไปเป็นขวัญตาขวัญใจ
คนละดอก
ได้
นี่
ไป
น้ำเด้อเห็นว่า
งาม
ขอดอก
ยางมา
ไป
นี้นะ
ซ่านี่
เก็บไป
โอ้ย
ขอดอกเดียวพอ
ได้อย่างงี้อีกจัก3ทีดิ มัน
ดอกงามๆมันบ่เอาได้นี่ นี่
สวยสวยสวย
ขออีกดอกหนึ่งเอาผีมาไล่จะเอาหลายกว่ามู
ใส่
นั่นเหยียบเม็ดเห็ดน่ะ
ใส่วะ
สวยมากเลยค่ะทุกคนดูเด้อเฮ็ดมันมาขึ้นไกลๆน้ำ
เฮ็ดดินงาม
โชว์ให้ดูหน่อยพี่มาเลย
นี่
โอ้ยงามเนาะธรรมชาติก็งามงามคนก็งามงาม
นี่ สวยค่ะ
แจ็คจะเฮ็ดจะงามกว่าคนหรือคนงามกว่าเฮ็ดเด้อ
ไป
อุ้ยเฮ็ดงามจริงๆเนาะพี่เนาะทุกคนอากาศดีๆกำลังเย็นเลยค่ะนี่บรรยากาศป่าเห็ดในวันนี้
หลายกิโลละ
อากาศดีๆเลยเด้ทุกคน เดี๋ยวเรากำลังเดินไปป่าเห็ดอีกป่าหนึ่งนะคะ ทุกคนตอนนี้ได้เห็ดกันหลายแล้วเด้อแต่ละคนอ่ะ แต่ละคนก็ได้เห็ดกันหลายแล้วกรี๊ดสนั่นกันลั่นป่าเลยทุกคนฤดูเห็ดเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เก็บกันแบบสนุกมากๆเลย นี่พี่มาลายเจอแล้วจ้า เดินเข้ามาปุ๊บเจอเลยนะเก็บ เก็บหนูเห็นตรงนี้ด้วยนี่ทุกคน เหลืองเหลืองแมนบอหรือว่าตาฝาด
เก็บเก็บโอ้ยคือกันเป็นไรเก็บ
<laughs> ตาฝาด แต่มันมีแน่นอน นั่งพักก่อนป้ายเดี๋ยวเดินต่อ เจ็บคอกรีดจนเจ็บคอ จ้าทุกคน วันนี้เห็ดเหลืองหลายหลายเด้อเดินดูอุ้ยทุกคนนี่ เป็นพุ่มเลย สงสัยวิดีโอนี่จะต้องตัดต่อเป็นสอง episode แล้วค่ะ เป็นสองไอตอนนะคะ ทุกคน เพราะว่า เยอะมากเห็ดเยอะมากเลย ไปค่ะ เดินดู มาเจออีกแล้วเป็นทางยาวเลยค่ะ นู่น
อย่างสวยเลยค่ะ
นู่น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 
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นี่ค่ะโอ้ยทุกคนงามหลาย
ไอ้ ไอ้ไอ้นุไอ้ไอ้ว่าน
นี่
อย่าเฝ้า
ข้าวยังบ่ได้เก็บเลย
<laughs> โอ้ยงามหลาย
มาเก็บเจ้ย
อย่าเฝ้า
ดอกงามจน
เขายังหากล้องไม่ได้เลย
โอ้ย
นี่
โอ้ย
ส่งให้กันเอา
ค่ะนี่ค่ะ
ส่งให้กันส่งให้กัน
อุ้ยสวยมากเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไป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 
ดูดูดูทางโอ๊ย <laughs> จะไหลดูทางเหลืองเลยนี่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 เสร็จยังคะคุณพี่เอาเก็บ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
พูดข้างบนนี้ดอกหนึ่ง
ได้หรือยัง
เก็บเก็บเก็บ
เห็นอยู่เห็นอยู่เก็บอันงามๆก็แน่โอ้เฮาแนมบ่เห็นอีหลีได้เฮ้ยวงหัน
ใครเห็นนุชเห็นบ่
โนตีเป็นคนเห็น ของเฮาแนมไปเบิ่งแต่ข้างเทิงก่อนเฮาว่าพ่ออิหยังเหลืองๆไผมีเขาให้นุชกินให้เด้อ
กรีดป่าแตก
มีข้าวเหนียวเด้
หนูไม่กินข้าวดอก
กาไก่อยู่กับไอ้วันวะ
หนูอยากกินกากไก่จะสี่ห้าชิ้น
อันว่าเจอ
หิวแล้ว เดินหลาย หิวข้าว
บอกว่าให้กินข้าว
อยู่จนเสียง
ก็
เหนียวสิได้
สั่นแล้ว
เมื่อกี้ว่าจะนั่งพักเนาะท่านี่คุณพี่ก็กี้เจอเห็ดอีกหนูก็วิ่ง
ถ้าพ่อยังสิบ่ อู้เหงื่อเข้าตาไว้แสบ
นั่นแหละเอาไปได้หลายขี้ข้าน
ขี้ข้านเฮ็ดยังวะ
มีการว่าเอาไปหลายๆขี้ข้าน
เอามาให้ข่อยนี่บ่ต้องเอาไป
โอ้ยเจออีหยังกัด
ซานนี่เจออีกแล้วดอกหนึ่ง
ข้างบนน่ะนวดตรงตีนน่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ตรงขาไหมหันหลังมา
เก็บ
ใส
นั่นนั่น
เขาพอละ
หัน
นั่นเหรอ
นี่เนี่ย
นี่ดอกต้น
เห็นไหม
บอ
โอ้เดี๋ยวพอโมเมนต์สำนีโอเคเนาะ
น่าตรงโบตรงเสาตอน่ะ เนี่ยหลุมๆน่ะ
โอ้
ใช่ก็ปีที่แล้วอยู่นะชุปีเขาเก็บอยู่นะปีนี้
ทุกปีเขาพอแต่เหี่ยวๆเว้ยเฒ่าๆที่
นี่
พอหลาย
เก็บเห็ดมันมากเลยวันนี้หลายคัก
นั่นนั่นนั่น
นั่น ทุกคนเจออีกแล้วจะดูสิ เหลืองเป็นแถวเลยวันนี้
อ๋อ
โอ้ยนี่นะวันนี้เองเจอแต่กลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะนี่น่ะดอกงามๆเลยนี่น่ะ
Oh my god.
ดูว่า ป๊าด เอาเก็บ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 
เก็บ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 
มาเด้อแบ่งกันเก็บพี่มาไล
ของคนพ่อคือกันเหรอ
หนูเก็บแล้วนะ หลายนี่พี่มาไลเจอหลายนี่
บ่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วบ่หลายบ่พี่มาไล่น่ะ
ทากมันกิน
ค่ะมันกินที่จากแล้ว
ดอกบางดอกมันก็เป็นรอยทากกินนะ
ซ้ำนี่ละพัดกรอบ
นัว
ผัดกะเพราเนาะโอ้โหเที่ยวนี้แหละเราจะ
สั่งพ่อเนี่ยเนาะห้องอะไร
ย่างลงไปนี่ละเฮ้ยพ่อแท้เฮ้ย
เก็บเลยพี่ตรงนั้นน่ะ
เสียงไผ
ฮะ
โอ้โหเสียงนก เสียงนก
ข้างหน้ามันต้องมีอีกแน่นอนอ่ะ
เสียงนกอีแหก
มีแน่นอน
กว่าจะได้ออกจากป่าน่ะ ได้จากคนละ5 กิโล ไปเก็บรถ
เจ้าของ
คนมาเจออีกแล้วจ้ะ โอ้โหวันนี้เก็บเห็ดทั้งวันเลยนะคะเนี่ย ข้างหน้านะพี่ดูข้างหน้าเดิม ปีที่แล้วหนูมาเก็บตรงนี้แหละหลายอยู่ แต่ว่า หมูป่ามันมาไถ หมูป่ามันมาไถข้างหน้านะพี่ดูซิมีไหม เพราะปีที่แล้วหนูมาเก็บตรงนี้แหละ
โอ้มันมีแต่พวกนี้แล้วเนาะ
เออหมูป่ามันมาไถที่เละเลย
มัน
จ้าทุกคนมาเจออีกแล้ว ดอกงามๆเลยจ้าอุ้ยทากมันกำลังกิน เอาดอกทากไว้ให้ เอาไว้ให้ทากกินดอกน้อยๆเก็บแต่ดอกใหญ่ๆไปก็พอละ แมน แมน นี่จ้าทุกคน นี่ทุกคน ไม่หลายดอกแต่ว่าได้อยู่ เก็บเอาเก็บเอาเลยค่ะทุกวันเอ้ยวันนี้เก็บเห็ดมันมากเลย ดูว่านี่ อยู่ใต้ไอ้ยามอด ดอกมันยังไม่ใหญ่ป่านนี่พี่
คุณนะแฮมซาเอีย ลีเตทีดีกันเลย
แกจะมารับแล้วเลยใช่ไหม มาก็ไปแหละก็เดินลัดออกไปทางนี้เลย
ไปส่งลูกชายอยู่หอนี่อ่ะ
อู้ได้หลายแล้วนี่นะนุกก็ได้ตั้งหลายแล้วเห็นไหมนี่ทุกคนได้ตั้งเยอะแล้ว ไหนพี่มาลัยของพี่มาลัยมาดูดิ
โอ้นี่น่ะดอกน้อยๆเต็มเลย
นี่
นี่เหยียบ
หนูเลยเอาไว้มากินหนูไม่เก็บ <laughs>
เอาเลย
ไหนเอาเห็ดมาดูหน่อยของพี่มาลัยหลายๆแค่ไหนแล้วเปิดให้เบิ้งแนะ ให้ท่านผู้ชมเบิ้งแนะ
ดูอย่าง
โอ้ยได้งาม
โอ้มันไม่ค่อยงาม
ได้งามได้ละหลายอยู่นี่ นี่ของพี่มาลัยเด้อ
มันไม่ได้ตัดขา
อุ้ยมันก็งามอย่างเดี๋ยวค่อยไปตัดที่บ้านดอก
เขาจะด่า เขาจะด่า
นี่ เยอะมากเลย ดูค่ะทุกคนงามงามเนาะ
เดี๋ยวเขาจะด่ามาโน
เจอเห็ดผึ่ง โอ้ยโอ้ยเจอเห็ดผึ่งขาลายด้วย เห็ดผึ่งขาลายดอกแรกเลยค่ะทุกคนอุ้ย นี่ เจอเห็ดผึ่งขาลายค่ะดอกแรก นี่เห็ดผึ่งแก่แล้วอะ โอ้ยแก่ยัง
พี่คุณบอกว่า
โอ้ยแก่แล้ว นี่เราก็ได้เดินออกมาจากป่าแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมากเลยขาลากเลย ได้เห็ดกันมาหลายอยู่เด้อ
โชว์แน่โชว์เฮ็ดกันแน่
โชว์แน่โชว์เห็ดเบิงแน่เดี๋ยวก่อนนะคะ
เบิ่ง
ไหนพี่วานได้หลายบ่
จริงเลย
โอ้ยก็ได้งามอยู่เด้พี่วาน
โอ้ก็เก็บคือแต่ของนั่นล่ะ
ได้หลายก็ได้ละเอ้ยนี่ ดูสิของคุณพี่สะอาดสวยมากเลย <laughs> ได้งามงามเหมือนเจ้าของเลยดูของพี่มาลัยนี่ <laughs> ของพี่มาลัยก็งามพี่มาลัยได้เยอะมาก พี่มาลัยได้เยอะมากของนุชก็ได้เยอะเหมือนกันเด้อนุชได้เห็ดผึ่งขาลายมาหนึ่งดอก นี่ค่ะ เห็ดผึ่งขาลายดอกแรกของปี 2021 นะคะ หิวเห็ดกัน มาไม่เสียเที่ยวเนาะ ลมพัดแรงมากเลยเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะมีคนหนึ่งยังสวยที่สุดเลยปากยังสีแดงคนอื่นสีไปหมดเลย <laughs> ปากยังสีแดงสวยกว่าเพื่อนหมดเลยล่ะ นี่สีปากคงที่ต้องโฆษณาลิปสติกแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยดอกหญ้างามมากเลยค่ะทุกคนดู บรรยากาศทางเก็บเห็ด งามมากเลยค่ะ